สวัสดีครับ รถเข้าใหม่ XMAX สามร้อย ปี สองพันยี่สิบ แต่งสวยนะครับ อันนี้จะเครื่องเดิมทำข้างมานะครับอ่ะมาดูของแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งหน้าซิ่งคาร์บอนนะครับ ปั๊มหน้าหลัง Brembo นะครับ สวยๆ ไล่น็อตนะครับ ล้อทองนะครับ ดู Brembo หน้าหลังนะครับ ท่ออาคานะครับ full ไทเทนะครับ ไทเททั้งใบนะครับ โช้คหลัง Gabsi นะครับ จับหลังคาร์บอนนะครับ เบาะปาดเรียบร้อย โครงแท้นะครับ สวยๆ ใครตามหา XMAX นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แต่งสวยนะครับ อ่า มาดู เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ ไมล์อยู่ที่สักครู่นะครับ สองหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับ สวยๆ อ่ะ ฟังเสียงก่อน ลืม จัดทรงเรียบร้อยนะครับ ท่อฟูนะครับ ไทเทเนียม ปั๊มหน้าหลัง Brembo หน้าซิ่งคาร์บอนนะครับ ปาดเบาะเรียบร้อยนะครับ โอเค ฝากเป็นทางเลือกนะครับ ขอบคุณครับ